ตีกันเลยครับพี่เชื่อผม
ตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดหยุดหยุดตีหยุดตี หยุดตีกันหยุดตีกันนะหยุดตีของคนของรถกันเลย มันจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังเลย
ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็ชอบพวกมึงมันมาไม่ได้
หยุด
อ่ะผมผมผมเปิดเบาให้เบาเสียงให้ เปิดเพลงให้
ไอ้เชี่ยพี่แม่งตึงว่ะพี่ พี่แม่งเป็นวัยรุ่น boxing อ่ะ
มาหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งเดิมพันไม้กอล์ฟกับผมมาด้วย อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
ทำไมพวกพี่ๆเล่นกันแรงๆกันนะครับ
พร้อมไม่พร้อม เริ่ม
เริ่มเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มานี่ครับ อืม ไอ้เหี้ยก๊อตมาเฮ้ยมันด้วยอ่ะเหี้ย
ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็ชอบพวกมึงมันมาไม่ได้
ของแท้ว่ะ มาพี่ผมรีรีตัวให้นะพี่เดี๋ยวผมรีให้พี่ รีตัวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีตัวให้พี่ ผมรู้ว่าพี่เล่นน้อยไงเดี๋ยวผมรีตัวให้ <laughs> เรื่องอื่นเสมอ ฉันไม่จะพาในกันกันไป ไปกันนะ เอ้ย พี่โดนไม้กับผมหน่อยดิพี่ผมอยากเล่นอ่ะ
จัดจัดจัดมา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 
ได้ครับพี่แต่แต่ผมเล่นน้อยนะมา <coughs> มาครับพี่ยกสองครับยกสองเดี๋ยวผมจะบอกเริ่มนะ หนึ่งสองสาม let's go อ๋อ เชี่ยไม่เอากูไอ้เชี่ยเปิดกู มาครับจังหวะนี้ยังไงครับไอ้เขียวกับไอ้ขาวนะครับ นี่ตอนนี้เขาแลกหมัดกันสดนะครับผมไม่รู้ว่าใครต่อใครนะครับ โอ้โห ใส่ มาจัดแล้วครับผมตอน โอ้ my god เฮ้ยใจเย็นใจเย็น หน้าบูดนะครับหน้าบวมมาแล้วตอนนี้โอ้ยอ๋อหนึ่งสไลด์หนีนะครับ เจ็บจัดเจ็บใจ <coughs> ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นนะครับเออ เออ โอ้โห มาพี่เดี๋ยวผมดีให้ เก็บตังค์กับคนนู้นเลยครับพี่คนนู้นอะ ไม่รู้อะพี่ผมผมไม่มีตังค์ให้แต่ ใช่ใช่
คะ
สาม
ฮะ
ไม่ได้เก็บที่พี่
มันมันบิดได้เขียวหนู พี่โดนบิดแล้วแหละ
เก็บตังค์ที่คนนี้เลยครับพี่คนนี้เลยครับพี่เสื้อขาว
พี่พี่
พี่บิดเสื้อพี่บิดพี่บิดได้เขียว แฟนซี
เนี่ยเก็บเกี่ยวกับเสื้อขาวเนี่ยครับเป็นเขาเขาเป็นพี่ผม เนี่ยเกี่ยวพี่เหงาเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เกี่ยว เอ๊ะทำเป็นรู้จักกัน
พี่พี่พี่เขียวสีเลย
อยากด้วย
สนใจแบบ
ผมถ่ายชื่อไว้แล้วพี่ ผมอันนี้ผมนี่ชื่อให้แล้ว
เออซ้ำไม่จะมาอะไรอ่ะจะ
โอ้ยขอโทษ
ไปอ่ะไอ้นี่เนี่ยกูต่อ
ว้าวน่ากลัวจังเลยว้าวว้าวว้าวน่ากลัวจังเลย
พาเมียใหม่แล้วไปเที่ยวซ่องมองเห็นไผ่และเซียนมองอะไร